สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ป้าแจ๋วน้องนาริตาจ้าวันนี้มาพอกันกับป้าแจ๋วเนาะจ้ากับน้องนาริตากับคุณลุงค่ะหมองเกานอนคือเกาคุณลุงคนน่ะ เบิ่งเพิ่งหลัง
พี่น้อง
คุณลุงสวัสดี FC หรือยัง
สวัสดีครับสวัสดีจ้าในลูกสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเอาผู้สู่คุณลุงด้วย
อืม
ผู้สู่คุณลุงด้วยค่ะ คุณหนูตู้ตา สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับ
<laughs>
สามคนนะคะ คุณหนูนาริตากับคุณลุงกับคุณป้าค่ะ
พ่อแม่ลูก
วันนี้ คุณหนูนาริตะตกเครื่องค่ะ
อืม
ที่แรกเราจะไปกับแม่เพื่อนได้หมดเนี่ย แม่เราจะเอาไปน้ำบาดเนี่ยพอดีโหลกมันหลายเนาะค่ะคุณก็ได้อยู่น้ำคุณแป้คุณแป้ จ้า
จ้า
จ้า สวัสดีค่ะ คุณลุงเก็บขี้พลนะ
อืม
<laughs>
<laughs>
ลงกันอยู่บ้านค่ะแต่วันนี้คุณลุงคิดว่าลอยหินเนาะค่ะลอยหินลงสีแล้วก็เตรียมไปส่งมาอื่นบอกคุณลุง
แม่นครับผมจะไปส่งลงสีเด้อ
อันที่แรกว่าสิไปส่งให้อัน FC จับสลากได้ก็เลยเลื่อนไปก่อนเด้อค่ะ เพราะว่า
อืม
พอดีลงสีเขา
มื้ออื่นสิเจอกันครับ
ลุงอยู่ไส
พี่น้อง FC ทั้งเครื่องในเด้อมื้ออื่นเด้อผู้ใดทั้งคนเด้อ
มื้ออื่นนี้ ไปส่งเครื่องในแล้วค่ะใครสนใจก็ติดต่อได้เด้อจ้ากับคุณหนูนาริตะจังก็ได้นะอะตึงตึงตึงโตะตึงตึงโตะตึงตึงตึงโตะตึงตึงโตะตึงตึงโตะตึง
โอ้ตึ้ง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  เอ้ยขันเก่งพอลูกนะผู้ใดก็ใส่กระโปรงสวยแต่ลูก ฮะเอ้ยลูกพอลูก
อะโตะจึงจึงโตะจึงจึง
ผู้ใดเป็นลูกพอลูกมายกมือขึ้นให้ลูกพอลูกยกมือขึ้น
จังหวะสิพากันไปตลาดซื้อแนวมากิน เอาคุณลุงไปนำให้ลุงเพิ่นไปเอาหลานในรถค่ะเพราะว่าบ่ให้น้องลงรถนำเนาะเพราะว่าเราจะไปตลาดซื้อกับข้าวกันใช่ไหมกะ
ลูกเสียเอาหลาน
ใช่ไหมกะ หอมแก้มป้าหน่อยค่ะ หอมแก้มป้าหน่อยผู้สูป้าผู้สูป้า ผู้สูป้า หนาผู้ใดขึ้นใหญ่ขนาดนั้นลูก นาริตะอยู่ไหนนาริตะอยู่ไหน
เยอะ
อยู่นี่จ้ะ นาริตะอยู่ไหนนาริตะอยู่ไหนอยู่นี่ จ้ะ อยู่นี่จ้ะ ผู้สูป้าหรือยังผู้สูป้าด้วยผู้สูป้า
เอ้ย ที่จะหักแต่ลูก
ไปผู้สูคุณลุงด้วย
ฮะผู้ใดมาจุบลูกหรอ
ผู้สูคุณลุงด้วยลูก
โอ้
โอ้ยน่ารักจังเลย
ย พี่หนูไหม
น่ารักจังเลย
พ่อลุงชื่นใจค่ะเว้ย โอ้หลานหอมแก้มพี่แห้งใจค่ะเว้ย เอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ย
สวัสดีนะคะ จะมากระสิไปตลาดค่ะเพราะว่าตอนนี้อัน ซื้อกับเขาวมากินเนาะค่ะ
โอ้โอ้ โอ้อยากเตะบอลนั่นน่ะอยากเตะบอลนั่นน่ะ
มาค่ะเดี๋ยวไปซื้อฟุตบอลมาเตะค่ะเปลี่ยนสูตรนาริตาเปลี่ยนสูตร
เล่นชุดนั้นลูกเด้อ ลูกก็สิไปอาบน้ำเหมือนกันเด้อ
ลุงไปอาบน้ำไป
ลูกไปอาบน้ำกันนะลูกเด้อ
มึงนะ
พ่อลุงก่อนนะพ่อลุงก่อนนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มึงนะมัน ต่อตึงตึงต่อตึงตึงตึงต่อตึงตึงต่อตึงตึงต่อตึงตึงตึงต่อตึงตึงต่อตึงตึงต่อตึงตึงตึงต่อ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 ตึงตึง้
โอ เก่งจังเลย
แม่นผัวผู้ใดแม่นผัวผู้ใดมาถือใจคักแท้เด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 ให้ก่อนน้ำแน่ใดบ่
เอ้ย
ตึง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  เดี๋ยว
เออ
เอาบองบองมาค่ะคุณลุงบองบองเปิดให้หนูนะบองบอง
ตัวใจเยอะมั้ย
ซื้อทานมาใส่ให้บองบองแล้วลูก
เดี๋ยวลูกเสียทานมาใส่ให้ดูนะ บองบอง เอาเอาบองบอง
พี่บองบอง
บองบอง เอาบอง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 
ขั้นเขียว
เอาบองบอง เอาบอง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  บอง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 จุ๊บนี่ เออ
เออ
เออพอแล้วนี่ เออบอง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 
คุณลุงทำไหมคะคุณลุงเปิดเบิ่ง
อ่ะบองจุ๊บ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 นี่บองบองปุ๊จุ๊บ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  บอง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  บองบองปุ๊จุ๊บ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  บองปุ๊จุ๊บบองบองเนี่ยลูกจุ๊บโอ้ จุ๊บ บองบอง ปุ๊จุ๊บปุ๊จุ๊บปุ๊จุ๊บ ปุ๊จุ๊บปุ๊จุ๊บ
พี่บองบอง
ปุ๊จุ๊บปุ๊จุ๊บปุ๊จุ๊บ
ไปแล้วไปแล้ว มาเด้อลูกมาเด้อมาเด้อมาเด้อ บ่ได้อัดคลิปลง YouTube หลายมื้อแล้วเนาะค่ะบ่ได้
บ่ได้ขึ้นช่วยแต่ว่า
บ่ค่อยมีเวลาอัดคลิปลง YouTube เนาะค่ะก็เพิ่งได้มา
เสียปากกาแรงแดง
ลง YouTube เบิ่งคุณหลานกับคุณลุงเพิ่น
ปุ๊จุ๊บปุ๊จุ๊บปุ๊จุ๊บ
ไอ้ผู้ชุบผู้ชุบผู้ชุบ
ปุ๊จุ๊บปุ๊จุ๊บปุ๊จุ๊บจุ๊บนี่ บองบอง เฮ้ยเลย
สาวซอเหรอ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
เห็นก็ลุงค่ะ
บองบอง บอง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 ปุ๊จุ๊บปุ๊จุ๊บปุ๊จุ๊บนี่นั่นน่ะ ปุ๊จุ๊บนะ
พี่บองบอง คิดถึงพี่นาริตาจังไหมคะ
บอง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 
คิดถึงค่ะ
จุ๊บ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 นี่ โอ้ ปุ๊จุ๊ปุ๊จุ๊ ปุ๊จุ๊ปุ๊ลุงนะปุ๊จุ๊ปุ๊ลุงนะลูก
กูสู่คุณลุงกันเลยเร็ว
ปุ๊จุ๊ ปุ๊จุ๊ปุ๊ลุงนะ ปุ๊จุ๊ปุ๊ลุงนะ ไม่ใช่เสียงพ่อจุ๋มพ่อลุงมาพ่อจุ๋มพ่อลุงนะ
อยู่ในนี่ค่ะไปใส่กับอะไรมั้นห่อน
โอ ยหอมแก้มพ่อลุง
อ๋อตอนนี้ว่าอะไรห่อนหลายอ่ะปูสุปะเลยยังปูสุปะปูสุปะ
เอ้ยคนเก่ง โอ้ย
เก่งจังเลย
โอ้ยลูกพ่อลุงบ้องบ้องเดี๋ยวพ่อลุงมาเสือตามใส่นะลูกนะ จ้า โอ้ยสาวเสียมากระแรงเพิ่นไหม สาวเสียมากระแรง
โตะตึงตึงโตะตึงตึงตึงโตะตึงตึงโตะตึงตึงตึงโตะตึงตึง
ปุ๊จุปุ๊จุปุ๊จุ
คุณลุงอยู่นะ
ไอ้ที่มาบอกว่า
เข้ามาจากขี้
มาเที่ยวเหรอโอ้
เอาแต่บองบอง
เออบ้องบ้อง
บองบอง
เออบ้องบ้องบ้อง จ้า บ้องบ้อง บ้องบ้องนะลูกนะ บ้องบ้องปุ๊จุปุ๊จุปุ๊จุ มาให้ลงมาให้ลงมา เออเอียงนั่นนี่โอ้ให้พ่อลุงได้ให้พ่อลุงได้ จุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บเลย จุ๊บนี่ มอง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  ไอ้ตาไอ้ตาจุ๊บจุ๊บจุ๊บไอ้ตามองมองจุ๊บจุ๊บพ่อลุงได้หนิละ เอ้ยเขาจะหาป่าเขาจุ๊บป่าเนี่ยจุ๊บป่าเนี่ย จุ๊บไปป่าเนี่ย จุ๊บ จุ๊บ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 นี่จุ๊บป่าเนี่ยลูกนะ
จุ๊บป่า
คนเก่งคนหูขวบกันไว้อุ้ย
มาป้าจุ๊บด้วยมาป้าขอจุ๊บด้วย
ไอ้ป่าจุ๊บขึ้นนะ
อีหมูหน่อยเอ้ย
คนเก่งคักหว่ามาดู เก่งจังเลย
เออแจกทองแล้ว
ตึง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 ตาตึงตวงตาตึงตวง
นาริตะอยู่ไหนนาริตะอยู่ไหน
อยู่นี่เจ้า
อยู่นี่จ้ะ
ขึ้นมาลูกขึ้นมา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 
เดี๋ยวเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้กับฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้าแจ๋วน้องนาริตาด้วยนะคะเดี๋ยวเมื่อแรงมาไลฟ์สดให้เบิ้งเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
โอ้